แล้วจะเอาอะไรเขียนอีกวะ เพิ่งซื้อมาที่เซเว่นเมื่อเช้านี้ ไม่เคยเห็นดินสอเหรอ ก็เป็นฤาษีมีฤทธิ์ก็ต้องดินสอแท่งใหญ่ๆเอาแก้เลยดีกว่า มนุษย์นี้ชื่อว่า รถเสน จัดเจนปรีชากล้าหาญแน่ เป็นผู้มีเผ่าพง วงวาน จึงใช้ให้ถือสารของมารดา เข้าทีไว้เฮ้ยเฮ้ย มันยังไงดีวะ สงสัยไอ้ข้างหน้ามันเด็กที่ไหนหัวเราะจังเลย จะเขียนใกล้ๆเลยใช่ไหม ไม่ พวกนักร้องหัวเราะอะไรกันล่ะ อ๋อพวกเดียวกัน สงสารลูกอยู่เดียวคงเปลี่ยวใจ อยากจะให้อยู่เย็นเป็นฝั่งฝาเนี่ย จึงได้ส่งรถเสนผู้โสภา ให้มาเป็นพระสวามีอันแน่นอกจากไม่ตายแล้วไอ้หนุ่มเออยังจะได้เมียอีกว่ะ หรือไม่เอาเมียจะเอาผัว ขอบคุณค่ะ อ่ะเอาบรรทัดเลยลืมเลย ถึงกลางคืนจัดแจงแต่งกลางคืน ชุ่มชื่นอภิเษกกันสองสี ถึงกลางวันแต่งกันให้มันดีเฮ้ย ไม่ใช่ดีว่ะถึงกลางวันแต่งกันในทันที คนนี้แหละพระสามีแม่ประธานนี่แจ๋วแหวว ขออวยชัยให้เจ้าจำเริญสุข บำราบทุกปีเปรมเกษมสาร จบยังไงดีวะ เป็นฉัตรแก้วปกป้องครองเมืองมาร ไม่นานานแม่จะกลับมาบุรีลงชื่อ กบิลดาบท เออไม่ได้ใช่ไหมเอาชื่อเดิมครับเดี๋ยวลบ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 เอาชื่อเดิมครับเดี๋ยวมั่ว แค่นี้ก็เสร็จสำเร็จละ นอกจากเจ้าจะไม่ตายแล้วนะเจ้าหนุ่มเอ้ย เจ้าจงได้เมียอีก เสร็จเสร็จ
เมื่อเอ่ยนั้น
เราต้องแกล้งเป็นว่าเพิ่งมาถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวกับมัน
องค์พระเอ่ยกราบดินเอ่ยเอ่ย หัวใจใส่กลับปี
เรียบร้อยไปแล้ว
สนิทด
มันไม่รู้หรอก
ีผูกคอพาทีเหมือนเดิมมา
โอ๊ย
เมื่อนั้น รถเสน หลับไหล
ยังไม่ตื่นอีกวะเฮ้ย
อยู่ในป่า
นอนขี่เต่าจังเลย
ลืมเนตรเห็นองค์
จ๊ะเอ๋ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
พระสิทธา จึงลุกมา
เจริญพ รโยม
นิมนต์
อ๋อนิมนต์ไปนั่งนู่นเหรอจ๊ะ
พระมุนี
โอ้ เออเจ้าอะชื่ออะไรเจ้าหนุ่มน้อย ลูกเต้าเราใครอะเจ้าถึงได้บุกป่ามาถึงที่นี่ได้ล่ะฮะเจ้าหนุ่มน้อยเอ้ย เออ เจ้านี่ไม่รู้เลยว่าแถวเนี้ยอันตรายมานอนได้อย่างไร เออ เจ้าอะชื่อว่าอะไรล่ะพ่อหนุ่มน้อยเอ่ย
ข้าชื่อรถเสน
อ๋อ
สุริยวงศ์
อืม
เป็นโอรสขององค์นางที่สอง
อ๋อ
ทรงนาม รถสิทธิ์เป็นบิดร
เออ
ครองนครกุตาระ พระเวียงชัย
อ๋อ
มารดาชื่อเปาเทวี
อืม
พระบิดาข้านี้ มีเมียใหม่
บักฮอนแน่
จับแม่และป้า ขังไว้
อ๋อ
แล้วมิหนำซ้ำให้ ควักลูกตา
อืม
เขาใช้ให้ถือสารสี
อ๋อเจ้าที่มานั่นน่ะเหรอ
ไปยัง คชบุรี ข้างทิศหน้า
อ๋อไปที่คชบุรี
เพื่อขอผลไม้ ในพาลา
อืม
ไปทำยาแก้ไข้นางสันที
อ๋ออย่างนั้นก็เหรอ
จำเป็นจำใจ รับอาสา
อ๋อ
กลัวเขาฆ่าแม่ป้า ข้าเป็นผี
เออนั่นเทวหลานเอ้ย
ได้พี่ม้า เป็นเพื่อนจรลี
อ๋อได้ แน่พูดได้ก็ด้วยไว้มาเนี่ย
มาถึงนี่เหนื่อยอ่อน นอนหลับไป
อ๋อ
ชลอยบุญกุศล ดลบันดาล ให้มาพบพระอาจารย์ที่นี่ได้
เออใช่
โปรดปราณีชี้ทิศ หนทางไป
อืม
สู่เวียงชัย ดังข้าจำนงมา
อ๋อ เออ
พระมุนีเอ่ยฟังคำเอ่ยรำว่า
น่าสงสารมันจริงๆ
องค์พระสิทธาจึงพา ที จะไป ดังใจคิด จงไปคิดปราจีนถิ่นเวียที จากถึงสุธานี อันชื่อค ชบุรีที่ต้องกา
เออหลานเอ้ย
จากตา
มาเดี๋ยวตาจะไปชี้ทางให้มันอยู่ข้างในชี้ไม่เห็นว่ะ ดีนะที่มาเจอคนฉลาดฉลาดอย่างตาเข้าไม่งั้นน่ะ เสร็จไปแล้วป่านี้ เมืองที่หลานจะไปอะเหรอ มันเป็นเมืองของพวกยักษ์มาร ที่มีใจพาลสันดานหยาบ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษใดๆเต็มไปด้วยความกักขระ ทางที่ดีตาว่าหลานอย่าไปเลยอยู่กับตาที่นี่เถอะ
ข้าแต่พระอาจารย์ ไหนๆอ่ะหลานก็ได้มาถึงที่นี่แล้ว ก็จะขอไปคชบุรีที่จงได้ หากหลานนี้กลับไป โดยไม่ได้สิ่งที่ประสงค์ พระบิดาของหลานน่ะก็คงจะลงโทษไปถึงแม่กับป้า
เออ
หลานน่ะ จึงขอไปตายอดาบหน้าดีกว่าที่จะกลับไป เพราะถึงอย่างไรก็ได้ชื่อว่า ทดแทนผู้ที่เคยการุณ ชุบเลี้ยงจนตัวตาย
ประเสริฐนักหลานเอ้ย ความกตัญญูกตเวที เป็นเรื่องที่ดีดังคำพังเพยที่เขาว่ากตัญญูกตเวทีนั้นดีเลิศเป็นเครื่องเชิดชูหน้ามีราศีเป็นเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าผู้ดีถ้าใครมีหลานก็ดีเลิศประเสริฐเอ่ย
จากตา
เอาเถอะ ถ้าหลานมีใจคิดแน่วแน่ที่จะไปยังคชบุรี ตาก็คงจะไม่ห้ามหรอก แต่จะขอตักเตือนเจ้าเอาไว้ จงอย่าลุ่มหลงในสตรีและรูปรส จงอย่ามัวเมาในลาภยศและสรรเสริญ ทำการสิ่งใดให้รอบคอบ ทวนที ตารางนิ้ว อันเมืองคชบุรีที่หลานจะไปอยู่ทางทิศบูรพาความจริงมันไม่ใช่เมืองประตูเนี่ยนะ เออเข้าไปเลย
ทางนู้นเหรอจ๊ะตา
ใช่ ไปเถอะหลาน ชักจะอยู่นานไปแล้วเดี๋ยว จะได้กลับไปช่วยแม่ช่วยป้าให้พ้นจากภัยคราวนี้
จ้ะตา
หลานเอ๋ยมาตาปิตุอุปถัมภ์ การบำรุงบิดามารดาเป็นเรื่องที่ดี นับเป็นมงคลแห่งชีวิตแล้วก็หลานๆที่นั่งดูอยู่นะอย่าลืมนะอุปถัมภ์บิดามารดาจะได้เป็นกุศล เออไปเถอะหลาน สวัสดีมีชัย
จ้ะ
กระทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จ ไป
เมื่อนั้น เราจะเสนวิ่งเร็ว เหยียด
เออเจริญสุขเจริญ ไม่เห็นหลานรำอย่างนี้พ่อก็อยากรำมั่ง เอออย่าลืมคำที่ตาได้สั่งเจ้าก็แล้วกัน
หลานจะรีบกลับมาหาตานะจ๊ะ
เออเสร็จธุระก็กลับมาหาตาแล้วกัน เออเจริญสุขเจริญสุขนะหลานเอ้ย เออเจ้าม้า ดูแลเจ้าหลานของฉันให้ดีๆก็แล้วกัน เออ หลานเอ้ย
จ้ะตา
อย่าลืมคำที่ตาได้สั่งสอน แล้วก็ขอบใจนะเพราะหลานเห็นตาบอกว่าเออฤาษีเมื่อกี้เดินข้างหลังเขาบอกซันตาคลอส แล้วก็เกิดไปทางบ้านเมืองใหม่แล้ว อย่าลืมขากลับซื้อผ้าสีแดงๆมาฝากสักผืนหนึ่งนะ
ผ้าอะไรจ้ะตา
ผ้าสีแดงๆแบบม่านก็ได้
เอามาทำอะไรจ้ะตา
ทำชุดซันตาคลอส ยังไงหลานไปแล้วก็อย่าไปรับนะขากลับแวะมาหาตานิดละกัน
จ้ะตา
เจ้าม้าด้วยดูหลานข้าให้ดีๆเออ
ไปนะจ้ะตา
ไปซะเถอะ อืม สบายแล้วหลานเอ้ย นอกจากไม่ตายคราวเนี้ยยังจะได้เมียอีกแล้วเว้ย บ๊ายบายหลานเอ้ย บ๊ายบาย มันทำไมไม่บ๊ายบายกับเราเลยบ๊ายบาย เวทีที่ทำไมเป็นอย่างนี้ ม้าขี่ม้ามั่งดีกว่าเถอะ